เพื่อนๆหลายคนถามมาในเรื่องของคอร์สอบรม เราก็ feedback ดี แต่เราคิดว่าเราน่าจะทำยังไงให้ให้เพื่อนๆได้อยู่กับคอร์สอบรมที่ไม่หนักจนเกินไป สอง ได้ประโยชน์แบบหลากหลายนะครับ แล้วก็รวมถึงว่าใจก็อยากจะทำไงก็ได้ให้จะดีไซน์คอร์สให้มันได้ความสมบูรณ์แบบที่สูงสุดนะครับ ก็เราก็เลย create คอร์สหนึ่งขึ้นมานะครับ ชื่อว่า Abundance Power นะครับ Abundance Power เนี่ยเป็นการรวมตัวของศาสตร์อย่าง เอ็น แอล พี ถ้าเกิดใครรู้จาก เอ็น แอล พี จริงๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมบอกเลยมันเป็นที่ลึกอะไรที่ลึกลึกลึกแบบสุดๆ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนสุดๆ เพราะว่ามันมันทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการโปรแกรมระบบสมองระบบความคิดไปถึงเรื่องของสมาธินะครับ การทำสมาธิอย่างไงที่มันจะอยู่ในระนาบเดียวกับความสำเร็จนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถจะอยู่ในคลื่นของความสำเร็จได้ตลอดเวลา เราก็จึงดีไซน์คอร์สนี้ขึ้นมาชื่อว่า Abundance Power ซึ่งก็จะเกิดขึ้นกรกฎาคมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถจะร่วมคอร์สนี้ได้นะครับ ราคาก็แค่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ คอร์สทั้งหมด หนึ่ง วันเต็มนะครับ แล้วก็มีอาหารให้ หนึ่ง มื้อนะครับ ถ้าเกิดช่วงเนี้ยคุณคิดว่าชีวิตนะมันมันรู้สึกว่ามันยากมันเหนื่อยหรือว่ามันมันหนักจนเกินไปนะครับ ลองเบรกดูบ้าง กลับมาทำในสิ่งที่ให้คุณค่ากับตัวเอง อย่างเช่นการชื่นชมตัวเองนะครับ การมองในจุดดีของตัวเอง หรือว่าความเก่งของตัวเอง ลองเบรกดูสักพักหนึ่ง แล้วก็พาตัวเองไปในอยู่ในจุดที่เหมาะสมกับกับความสุขหรือความสำเร็จแบบนั้นนะฮะ จะพาตัวเองไปอยู่กับคนดีๆนะครับ หรือว่าพาตัวเองไปคุยกับไปนั่งพูดคุยกับคนที่พลังงานดีๆนะครับ หรือว่าพาตัวเองไปอยู่ในคอร์สเรียนหรือคอร์สอบรมที่ไม่ใช่ว่าคุณแค่ได้ความรู้เนาะ แต่คุณก็ยังได้สังคมดีๆ กลับมาในทางกลับกัน ผมว่าอันนี้คือดีที่สุด แล้วมันเป็นอะไรที่ตัวผมเองผมก็ทำแบบนี้ตลอดเวลานะครับ